ขออีกรอบมาเลยโอ้โหสงสัยไม่กล้าแล้วค่ะ
ก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่าที่ปลอดภัย
อุ้ย นั่ง
เอาละค่ะน้องแพนด้ามาทักทายทุกท่านแล้วคราวนี้ครูออยจะพาไปพบกับ นักเรียนแกะกันบ้างแกะที่นี่เขาเรียนหนังสือกันนะคะเจ้าตัวนี้เรียนดีแล้วก็เรียนเก่งมากเก่งทุกวิชา ลุลาเป็นน้องเล็กสุดในทีมเราค่ะอายุแค่3
เออ
เดือนกับอีก4 วันวันนี้วันที่4 3 เดือน 4 วันนะคะ
เฮ้ยอะไรครับ
น่ารักเนาะตะมุตะมีมากอายุยังน้อยอยู่เลยนี่ยังไม่มีฟันเลยนะคะยังหนึ่งเป็นคุณแม่อยู่เลยนะ
อืม
ลุลาค่ะเดี๋ยวครูออยจะให้หนูมาโชว์คณิตศาสตร์รอบนี้นะมาโชว์การบวกเลขนะคะโอเคนะบวกแล้วก็หาผลลัพธ์ที่ถูกต้องให้เราได้ดูกันด้วยมาแล้วค่ะกระดาน
อืม
แต่ว่าไรซึ่งโจทย์เลขครูออนทีมงานจะไม่ให้โจทย์เองเพราะว่าเดี๋ยวทุกท่านจะคิดว่าเราซ้อมกันมาเตรียมกันมาเดี๋ยวรบกวนขอโจทย์เลขกับท่านผู้ชมค่ะหนึ่งโจทย์เอาเป็นอะไรบวกอะไรก็ได้บวกกันแล้วคำตอบไม่เกิน100ค่ะ แป๊บนึงลูก คุณแม่คะให้โจทย์น้องเลยค่ะอะไรบวกอะไรดีคะ ได้ยินเมื่อกี้ เดี๋ยวที่น้องเนาะได้ยินเมื่อกี้อะไรนะคะอะไรนะ เอาเลยเอาเถอะสักโจทย์อะไรดีลูก ห้ามเกิน100ลูก50บวกเท่าไหร่
เอ๊ะโอเค
เดี๋ยวก่อนอ๋อโอเคโอเค50บวก20ค่ะลุลา ไหวไหมลูก ทุกโจทย์ยากหมดแหละค่ะเพราะว่าขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอันนี้ถ้าเกิดน้องทำได้เดี๋ยวหนูให้ของรางวัลน้องนะโอเคค่ะถ้าน้องทำไม่ได้ก็ไม่ต้องให้นะคะ ใจร้ายน้องบอลเนี่ยอ่ะนี่ค่ะโจทย์นี้ค่ะอุ้ยทุกโจทย์ยากหมดแหละค่ะสำหรับแกะเพราะว่าแกะเนี่ยเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นและความจำสั้นแกะทุกตัวความจำสั้นขนาดตื่นเช้ามา จำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ค่ะต้องทำความรู้จักกันใหม่ในห้องตอนเช้าทุกวันนั่นคือแกะอ๋อมาดูโจทย์มาดูโจทย์
มีการเร่งด้วย
ครูอ้นคะ ครูอ้นคะไม่เรียนให้น้องเหรอคะ
โอเคป้าถ่ายไว้ให้ดูไงเอาไว้ดูวันหลัง
ทำไมคะ
ถ่ายไว้วันหลัง
อ๋อครูรู้ใช่ไหมคะว่าน้องสายตาสั้น อ๋อตาไม่ลายนะ อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ ลุลาคะ เขาไม่ได้เรียนตัวเลขได้ยินครูอ้นพูดแล้วนะ50บวก20 0บวก0ได้เท่าไหร่หลักหน่วยตรงนี้ไปค่าพี่ครูออนมาเดี๋ยวค่ะลูกเนี่ยเขาไม่ได้เรียนตัวเลขเพราะฉะนั้นหนูต้องดูเดินมองแล้วตัวนี้ลุลาลุลาลุลา นี่หนูมาบวกเลขนะลูกไม่ได้ไปเดินแคทวอล์กลูกจ๋าทางนี้ค่ะ ขอหนึ่งตัวค่ะหลักหน่วยก่อนนะคะหนึ่งตัวค่ะ อ้าว เลขอะไรคะ
หลักสิบ
หนึ่งตัวแรกคือเลข7โอ้หลักสิบเลยค่ะถูกต้องตัวต่อไปหลักหน่วยนะจ๊ะ0
เอามือ
0ได้เท่าไหร่หลักหน่วยตรงนี้มาสมาธิลูกหนูต้องมีสมาธินะคะทางนี้ค่ะไวๆค่ะ ไวๆไวๆนะคะขอหลักหน่วยลูกหลักหน่วยค่ะ อุ้ยผิดเดี๋ยว
เห็นกลมๆเหมือนกัน
มันไม่ใช่ลูกมันศูนย์แต่มันไม่มีหางตรงนี้นะเลขศูนย์กลมๆนะคะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ลูกมาดูใหม่มาดูใหม่หนูต้องมีสมาธินะคะสมาธิอ่ะ0 บวก 0ไม่เอาหัวแบบนี้นะเลขศูนย์ตรงนี้นะคะตรงนี้นะอ่ะป่ะ
นี่นี่
มาลูกมา ดูดีๆค่ะเนี่ยไม่ได้เรียนตัวเลขจะยากนิดนึงนะคะดูดีๆนะลูกนะดูดีๆค่ะ อ้าวอย่างนี้สิคำตอบคือ70ค่ะถูกต้องค่ะ โอ้ รับของรางวัลเลยค่ะด้วยลูก น่ารักนะคะ โอ้โหหน้าตาดีค่ะเป็นแกะที่หน้าตาดีมากๆเลยนะทีเดียวหล่อใช่ไหม คุณครูก็หล่อนะคะน้องแกะก็หล่อทรงผมโมฮอคมาเลยสำหรับน้องแกะของเราสาวๆแกะเห็นไอ้เค้กเป็นฝูงแหละ เชื่อไหมคะ พาเพื่อนหนีเที่ยวเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนเราสร้างรั้วแบบนี้กระโปรงแบบนี้รอบฟาร์มนะแต่เจ้าเค้กเนี่ยพากันโดดข้ามหนีไปเที่ยวไกลประจำครูออนเลยสร้างเป็นรั้วทึบค่ะ แกะเป็นสัตว์ที่มีจุดบอดด้านการมองในระยะประชิดเห็นรั้วแบบนี้เขานึกว่าเป็นกำแพงจริงโดดรั้วโน้นเจอรั้วนี้เบรกแน่นอนนั่นไงเอาจุดบอดมาทำเป็นรั้วประหยัดงบดีเค้กทดสอบรั้วให้ดูหน่อยเฮ้ยโอ้โห ไม่ลังเลเลยเหรอ
ว้าว ฮะ
เรียบร้อย ยับด้วยพังยับได้ไหม เอาไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ อุ้ยซีนารีก็เยอะสร้างเรื่อยๆค่ะ มาอยากเจอจัดมา ครูคะจัดเต็มมาเลยไหม จัดเต็มมาเลยนี่รั้วใหม่ค่ะรั้วใหม่ ทำไมคะ ใครบอกธรรมดา อยากได้แบบไม่ธรรมดาอาจัดให้ค่ะโอ้
ว้าวจอนว้าว
มา
เออ จอนว้าว
เห็นว่าเจ๋งจัดมาสักรอบมาแล้วโอ้ยขออีกรอบขออีกรอบมาเลยโอ้ สงสัยไม่กล้าแล้วค่ะเฮ้ยเอาดิโอ้ยโอ้
ลอกลอก เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพระกลิ่นมาแล้วค่ะกลิ่นมาแล้วค่ะดูใต้ท้องค่ะกลิ่นมากลิ่นมา
กินมาแล้ว <laughs>
อุ้ย อ๋อเรด้าบอกสบายดีถ้าหากันอีกว่ามีความสุขดีไม่เป็นไรไม่มีตรงไหนเสียหายนะคุณครูนะ โอ้โห เอาจริงเลยเหรอ
อืม
แบบนี้ไม่ได้นะคะอันตรายมาก
เหม็น เหม็นเหม็น
ถ้าเกิดว่าแกะข้างนอกเห็นเขาเป็นตัวอย่างโดดตามแกะบาร์บีคิวต้องฟาร์มแน่มีบทลงโทษไหมคะอุ้ย
เหม็น
แบบไหนคะ โอ้ แต่นั่นนี่อันตรายนะ เดี๋ยวหมดหล่อเลยนะน่ะ ยังไงคะ อ๋อตัดขนหมดทั้งตัวเดี๋ยวรอ6 เดือนขนก็ขึ้นออกมาใหม่นะคะแรงดีจริงๆค่ะอ่ะงั้นไปเราตัดขนเลยป่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเค้กค่ะ
เย้ทำมือแล้ว
นี้เป็นจุดโชว์ตัวของดาวเด่นประจำฟาร์มของเรา กับแกะพ่อพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่ง The SceneryVintage Farm ได้คัดสรรมาจากต่างประเทศทั่วโลก พร้อมพบกับพวกเขาหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเด่นทั้ง 5 ได้นะบัดนี้ค่ะ
นายหมวกลูก
Black
โอ้ยช้อนช้อนสี
ตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ
ว้าว
เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง 40 ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง 50,000 ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ บอนแกะพ่อพันธุ์จากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูนขนฟูสีขาวมีความแหลมนุ่ม
พ่อพันธุ์ อ้วนอ่ะ
และยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วย ซัฟโฟกสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษค่ะ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย
ถือกล้องขนาด มือสั่น แต่นี่
เคอรี่ฮิลแกะหน้าตาน่ารักของพื้นถิ่นในประเทศเวลส์
จับมือข้างซ้าย
มีใบหน้าสีขาวและแต้มสีดำตรงบริเวณใบหู
เอาไว้ลูกดูวันหลัง
ตา ปาก และข้อเท้าค่ะ แกะสายพันธุ์นี้เคยเป็นแกะสายพันธุ์ที่หายากมากที่สุดในโลก
ใช้มือสั่น มันโยก
จนมีการพัฒนาสายพันธุ์เมื่อ
น้องจับสองมือ
15 ปีก่อนและแพร่หลายในแถบประเทศยุโรปในปัจจุบันค่ะ
ว้าว
ไทคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้ไม่ต่างจากแกะพ่อพันธุ์นำเข้าต่างประเทศเลยนะคะ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว SceneryVintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง
มันมองเห็นเหรอ
และถึงแม้จะเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถทนกับอากาศร้อนชื้นบ้านเราได้ดีค่ะ และเป็นพันธุ์ที่ทุกท่านได้เห็นเดินอยู่ในฟาร์มของพวกเราในตอนนี้ค่ะ
พบหน้าตาแกงพี่บิ๊กแล้วคราวนี้ครูออนจะพาทุกท่านไปพบกับการสาธิตการตัดขนแกะกันบ้างค่ะ ตามทุกฟาร์มในแถบยุโรปเนี่ยเขาจะมีการตัดขนน้องแกะนะคะ1 ปี 2 ครั้งนั่นคือ 6 เดือน 1 ครั้งแต่เพื่อที่จะให้พวกเขาได้ผลัดขนใหม่มีสุขภาพที่ดีและที่สำคัญนำขนที่เขาตัดเนี่ยไปจำหน่ายนั่นเองค่ะเขามีขั้นตอนและวิธีการตัดอย่างไรมาพบกับการสาธิตการตัดขนแกะได้เลยค่ะ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The SceneryVintage Farm ด้วย Bowen Technique คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์โบเวนผู้ก่อตั้ง Agrodome แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกันเพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ
น้องน้อง อืม
และลดท่วงท่าการที่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะแบบโบเวนเทคนิคนี้จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอนทำให้ The SceneryVintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งให้ปลอดภัยและทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึกโดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะและล็อกบริเวณหลัง
นั่ง
ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆทำให้แกะอยู่นิ่ง
แกะนั่ง
ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติเมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ
อืม
3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขนนั่นคือ 1. ใบหูเพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆและ 3. เต้านมซึ่งหากเป็นเพศเมียการตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริงผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขนกางเกงยีนอย่างหนาพิเศษและรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้องและขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้างรวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้างและเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผมแล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอกจับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอและแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆขั้นตอนสุดท้ายคือการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะและล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้างแล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บเพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมากและการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัวเหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน 3 เดือนด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
ชมการสาธิตแล้วคราวนี้มาดูการตัดจริงกันบ้างค่ะ แต่ว่าการตัดจริงจะไม่ตัดหมดทั้งตัวนะคะ เพราะระยะเวลาในการโชว์ของเรามีจำกัด เห็นท่วงท่าการสาธิตและตัดจริงก็ใช้ท่วงท่าเดียวกันเป๊ะ คือก่อนตัดขนทุกครั้งต้องจับแกะนั่งท่านี้ก่อน ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าเป็นการทรมาน แกะไม่อึดอัดค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งตรงบั้นท้าย นั่งถึงเส้นปุ๊บจะอยู่นิ่งทันทีเลยทีเดียว แบตเตอรี่ที่ใช้ตัดนั้นเป็นแบตเตอรี่ตัดขนแกะโดยเฉพาะใบมีดก็คมมากๆนะคะ
ว้าว ผสมเป็นช่อเลย
ถ้ากดหรือโดนหนังไม่เป็นเกิดบาดแผลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูตัดจริงให้ดูเล็กน้อยนะคะ ทุกท่วงท่าค่ะ เราไม่ได้นึกขึ้นมานะคะทุกท่วงท่าคุณครูร่ำเรียนมาเขาเรียกว่าตัดในสไตล์เทคนิคโบเวนคนที่คิดท่วงท่าการตัดนั่นคือคุณกอตตี้โบเวนก็เป็นเจ้าของฟาร์มแกะที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นคนคิดค้นขึ้นมา ส่วนคุณครูตีเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่สามารถตัดขนได้แบบนี้ออกมาได้เลยค่ะ เบื้องขวานะคะ ถือว่าเป็นคนแรกๆนะคะ ที่สามารถตัดขนแกะได้แบบนี้ได้เป็นคนแรกๆของประเทศไทย เพราะได้มีครูผู้ชำนาญการเนี่ย ได้ครูผู้ชำนาญการนะคะ มาถ่ายทอดวิธีการตัดขนให้กับคุณครูวิชาครูตีตัวเองเลยค่ะโอเคค่ะครูตีทำนี้ได้ค่ะโอเค นิดเดียวพอนะคะ โอเคค่ะ
อืม แกะครับ มันติด
แม่จัดว่ะแม่จัดโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องแกะหน่อยคะ
ตบมือนะตบมือนะตบมือ่ตบมือ เนี่ย
ขนที่ตัดออกมาเนี่ยมีความฟูและนุ่มเหมือนสำลีเลยค่ะ ถ้าเป็นขนเทคตัดออกมานุ่มฟูกว่านี้นะ เพราะว่าเทคอาบน้ำบ่อยนะคะ ขนก็จะฟูเป็นสำลีมากกว่านี้ เมื่อสักครู่ที่น้องเทคโดดหัวไปหลายท่านอาจจะมีความกังวลว่าทำไมถึงกล้าให้เขากระโดดลงไปเมื่อเขาเป็นแกะที่มีขนเป็นสำลีแบบนี้เพราะอะไร ถ้าเกิดเทคพลาดหรือว่าผิดคิวขนไปโดนไฟลุกไหม้ตรงตัวเกิดอันตรายถึงชีวิตเทคหรือเปล่า ขออนุญาตเฉลยโชว์น้องเทคหน่อยค่ะ
อืมไม่ติดไฟ
ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าขนแกะจุดยังไงขนก็ไม่ติดไฟและไม่ประทุไฟ ที่ขนของแกะจุดไม่ติดไฟนั้นเพราะในขนของเขาเนี่ยค่ะ จะมีสารอยู่สารหนึ่งที่เรียกว่าสารลาโนลีน สารตัวนี้เขาหลั่งมาจากไขมันสู่ขนนะคะ และเจ้าสารลาโนลีนยังมีประโยชน์ต่อใบหน้าและผิวพรรณคนเราด้วย ให้ความชุ่มชื้น กระชับรูขุมขน ลดรอยเหี่ยวย่นลดฝ้าลดกระลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิว
อ๋อลกแกะนี่ไง
ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเลยนำมาสกัดเป็นครีมรกแกะใช้แล้วใบหน้าเป็นเหมือนเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง เรามีจำหน่ายนะคะสำหรับครีมรกแกะสามารถซื้อได้ในช็อปตรงนี้ได้นะคะ ทางออกออกทางนี้ทางเดียวเนาะ
ขายของ
นอกจากนั้นค่ะนมของแกะมีประโยชน์มากกว่านมวัวถึง 3 เท่าแคลเซียมสูงรสชาติอร่อย ที่สำคัญทานประจำต่อต้านโรคอัลไซเมอร์เราเลยมาทำเป็นนมอัดเม็ดนะคะ3ขวด100
ข้างหลังก็มี ร้าน
บาทเช่นเดียวกันสามารถซื้อได้ในช็อปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะการแสดงของเราต้องลากันแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ